สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
อินสารินติดเทรนด์แฟนคลับเชียร์คบไฮโซไทย
เก้า สุภัสสราฉลองวันเกิดอายุ 25 ปีแต่โดนดราม่า
เจนนี่ BLACKPINK สร้างสถิติเป็นศิลปินหญิงคนแรกที่ยอดไลค์ MV ถึง 7 ล้านไลค์
โอปราห์วินฟรีจะกล่าวสุนทรพจน์จบการศึกษาแบบออนไลน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงช่วงนี้ครับ Entertainment Day อยู่กับกฤษและโบ๊ทครับ
ถูกต้องครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรานะครับได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลยทางช่อง
ครับ
True Insight HD True for You และก็ True ID นะครับ
ใช่แล้วนะครับมาเริ่มต้นข่าวบันเทิงของเราวันนี้กันนะครับด้วยเรื่องราวของเทรนด์ Twitter เมื่อหลายวันก่อนขึ้นอันดับหนึ่งกันไปนะครับสำหรับประเด็นอักษรย่ออสร พระเอก ช่อง น้อยสีต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะฮะคบกับไฮโซหนุ่มคนหนึ่งก็เป็นประเด็นที่โหหลายคนพูดถึงกันมากนะครับจนมีการเฉลยอักษรย่อนั้นออกมานะครับเป็นคุณอินสารินนั่นเองไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยครับ ฟินจนต้องจิกหมอนสำหรับคู่จิ้นหนุ่มหล่อมาดเกาหลีครับอินสารินรณเกียรตินะฮะดีกรีคิวบอยหนุ่มหล่อจากรั้วจุฬาและพระเอกสุดฮอตของวิกพระราม4นะครับกับไฮโซหนุ่มหล่อตีไทยวิสุวัฒน์ครับน้องชายไฮโซเซนหลังจากที่มีข่าวลืออักษรย่อน่ารักน่ารักออกมาครับทำให้ถูกจับตามองว่าเป็นทั้งคู่นี่แหละโดยมีคนนำภาพมาเทียบกันนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ย ทำไมใส่เสื้อเหมือนกันบ้างล่ะอยู่ในสถานที่เดียวกันมันก็เลยยิ่งตอกย้ำข่าวลือนั่นเองครับงานนี้ก็ทำเอาชื่อของหนุ่มอินสารินขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับคู่นี้มีแต่แรงเชียร์แรงสนับสนุนนะเพราะทั้งคู่เนี่ยหน้าตาดีเหมาะสมกันแต่ยังไงเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่มีการฟันธงแต่อย่างใดเนี่ยต้องรอการ confirm จากปากของทั้งคู่ก่อนนะครับส่วนด้านคอมเมนต์ต่างๆไม่ต้องพูดถึงครับแทบทุกคอมเมนต์เชียร์ให้ทั้งคู่เป็นคู่จริงงานนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อครับ
อืม
งานนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นคู่จริงหรือเปล่านะครับมาที่ใบเฟิร์น
ครับผม ครับ
พัสกรกันหน่อยนะครับหลังจากที่ทำบ้านอยู่หลายปีนะฮะผู้รับเหมาก็ก่อปัญหาอยู่หลายครั้งล่าสุดเปิดบ้านให้ได้ชมกันแล้วครับ ลูกสาวตลกหน้าสวยครับอย่างใบเฟิร์น พัสกรครับที่ลงทุนเก็บเงินจากน้ำพักน้ำแรงที่ทำงานมานะครับซื้อบ้านหลังใหม่จากก่อนที่หน้านี้มีปัญหาเรื่องของช่างทำให้ยืดเยื้อมานานครับแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพผ่าน IG เปิดให้ดูทุกซอกทุกมุมของบ้านนะที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ
จริงๆไม่อยากโพสต์เลยค่ะ เพราะว่า
<chuckles> อ่ะ
ที่ต้องโพสต์เพราะว่ามันมีน้องที่ทำบริษัทที่ทำให้อะค่ะ
อืม
เขาก็คือเหมือนกับว่าก็ลงโปรโมทให้เขาหน่อยว่าอะไรยังไง
อืม
ก็ช่วยในเรื่องของตั้งแต่ต้นอยู่แล้วที่มีปัญหาที่เคยมีปัญหาว่าเจ้าที่แล้วเนี่ยเขาทำออกมาแล้วไม่สำเร็จน้องคนนี้เขาก็เป็นเจ้าใหม่เขามาทำแทนและอีกอย่างมันค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าก็ลงโปรโมทให้เขาเฉยๆจริงๆแล้วซื้อมาตั้งแต่2ปีประมาณ2ปีกว่ากับ3ปีได้แล้วค่ะมิถุนาเนี่ยเข้าปีที่3พอดีแล้วก็อยู่ในกระบวนการของการทำซึ่งก็มีปัญหากับรับเหมามันก็ไม่เสร็จสักทีจนเนี่ยเพิ่งจะมาเสร็จจริงๆจังๆก็ประมาณต้นปีที่ผ่านมา
อืม อืม อ่ะ ชอบมุมไหนเป็นพิเศษไหมคะของบ้านที่ทำออกมาแล้วเนี่ยค่ะ
จริงๆก็ชอบทุกมุมนะเพราะว่ามันเป็นไอเดียของตัวเองอะบ้านหลังเนี้ยคือตั้งใจมากเวลาคุยกับสถาปนิกก็จะแบบโซนเนี้ยอยากให้เป็นอย่างนี้งี้เอา
เออ
reference จาก Pinterest มานิดๆนะโอ้โหแบบให้ reference เขาเยอะมากแต่ก็พยายามที่จะแบบให้ทุกมุมมันเป็นมุมที่เราอยากอยู่ที่สุดซึ่งตอนนี้มันก็เป็นอย่างนั้นจริง
ค่ะ น้องเฟิร์นขอบคุณมากเลยนะคะ
ๆค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบเมื่อสักครู่เป็นมุมเหมือนแบบญี่ปุ่น
อืม ครับผม
นั่งทานข้าวโต๊ะเตี้ยๆนะ
อืมน่ารักน่ารักคือมีหลายๆมุมนะในบ้านของเธอที่เราดูเมื่อกี้มีหลากหลายเขาเรียกว่ามีทั้ง modern มีทั้งญี่ปุ่นมีหลายๆแบบนะครับผม
ครับผม
ดูใน Pinterest ได้ใช่ไหม
ได้อะ
ดีจริงๆแอปนี้เนาะ <laughs> มากันที่เรื่องราวของวง POTATO กันบ้างนะฮะก็มีการชวนแฟนๆมาเล่นเกมคุยกันนะว่าแบบใบ้คำว่าเอาภาพนี้มาว่าจะเป็นเพลงอะไรอะไรล่าสุดเกิดดราม่านะสาเหตุเป็นเพราะอะไรไปดูกันหน่อยครับ จากที่ตั้งใจจะชวนแฟนๆครับเล่นกิจกรรมแก้เหงาคลายเครียดนะกลายเป็นดราม่าซะได้นะครับหลังเพจวงดนตรีร็อกชื่อดังอย่าง POTATO ครับได้โพสต์ชวนแฟนๆเล่นเกมทายชื่อเพลงผ่านคำใบ้รูปภาพครับแต่ดันมีเพลงหนึ่งกับที่นำภาพธงชาติแบบนี้นะมาเป็นคำใบ้ด้วยจนบรรดาแฟนๆก็เข้ามาทายและคอมเมนต์โยงกันไปถึงเรื่องการเมืองครับทำให้แอดมินเพจเนี่ยต้องออกมาตัดพ้อว่าเบื่อไม่อยากเล่นเกมแล้วพอมีรูปธงชาติก็จะโยงเข้าการเมืองตลอดเสียใจมากนะหาอะไรมาให้เล่นสนุกๆแล้วเจอแบบนี้จากนั้นก็กลายเป็นดราม่าลุกลามไปใหญ่เลยครับพร้อมแสดงความคิดเห็นทำนองว่าสิ่งที่โพสต์เป็นการแสดงความเห็นส่วนตัวของแอดมินเองหรือเปล่าหรือจะเป็นทีมงานที่คอยดูแลเพจหรือตัวของศิลปินที่เล่นเองเลยทำให้เรื่องที่ตอนแรกตั้งใจจะชวนแฟนๆร่วมสนุกกลายเป็นดราม่าลุกลามไปไกลเลยครับ
ก่อนที่สุดท้ายและทางเพจก็จะออกมายุติเรื่องราวทั้งหมดครับด้วยการโพสต์ชี้แจงขอโทษด้วยข้อความว่าขออภัยเป็นอย่างสูงจากประเด็นที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งทางทีมงานแอดมินจะนำความคิดเห็นและความหวังดีของทุกท่านไปปรับใช้ในทันทีขอขอบคุณทุกคำตักเตือนจากทุกท่านนะครับ
เรื่องบางเรื่องก็ต้องแยกออกจากการเมืองแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช่ บางทีก็สนุกสนุกมันเอามาเพื่อเจตนาอะไรก็ต้องแบบดูกันด้วยนะ
ครับผม แต่ที่เขาบอกว่าคลายเครียดให้ช่วงนี้อะเนาะ
ใช่นะครับมาที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างนะครับมาแสดงความยินดีก็ว่าได้สำหรับเจนนี่ BLACKPINK นะที่ MV เพลงโซโล่นี้ยอดไลค์ฮิตไปถึง7ล้านไลค์แล้วล่ะครับ เป็นอีกครั้งนะที่สมาชิกของ BLACKPINK ครับสร้างสถิติใหม่ๆออกมาประดับวงการนะโดยล่าสุดครับมิวสิกวิดีโอเพลงโซโล่ของเจนนี่นะครับบน YouTube มีแฟนๆเข้ามากดไลค์จำนวนถึง7ล้านคนส่งผลให้เจนนี่ครับกลายเป็นศิลปินหญิงที่ทำเพลงเดี่ยวคนแรกในประวัติศาสตร์วงการเพลง K-POP เนี่ยที่มีคนเข้ามากดไลค์เป็นจำนวนมากขนาดนี้ โดยมิวสิกวิดีโอเพลงกังนัมสไตล์ของไซนะครับถือเป็นมิวสิกวิดีโอของศิลปิน K-POP เพียงเพลงเดียวเท่านั้นนะที่มีจำนวนคนกดไลค์มากกว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้โซโล่ของเจนนี่นะครับส่วนในตอนนี้ครับยอดวิวของโซโล่นะฮะอยู่ที่ราวๆ 447,387,000 วิวซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดวิวบน YouTube ของศิลปินหญิงเดี่ยวในวงการ K-POP ที่สูงสุดตลอดกาลในเวลานี้นะครับแล้วก็อยู่ในอันดับที่ 5 ของมิวสิกวิดีโอเพลงของศิลปินเดี่ยวของวงการเพลง K-POP ที่มียอดผู้ชมบน YouTube เนี่ยมากที่สุดตลอดกาลด้วยแหละครับ นี่เดี๋ยวต้องรอเมื่อไหร่เขาจะมีเพลงใหม่ออกมาให้ได้ฟังกันช่วงนี้ก็จะแบบ
ช่วงนี้เงียบๆไปก่อน
เงียบๆไปช่วงทุกคนก็ต้องกักตัวนะครับ
ใช่ครับผมก็หลังจากได้หมดสถานการณ์นี้ผมคิดว่าก็ต้องมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันบ้างนะครับผมมาที่เรื่องราวของภาพยนตร์กันบ้างนะสตีเวนสปิลเบิร์กครับแหมพ่อมดแห่งวงการภาพยนตร์ครับเห็นว่าจะมีการทำภาคต่อของหนังเรื่องกูนี่ซึ่งภาคแรกเนี่ยเข้าตั้งแต่ปี
ครับ
1985 แล้วครับ เป็นระยะเวลานานหลายปีครับที่ผู้กำกับพ่อมดอย่างสตีเวนสปิลเบิร์กครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาได้วางแผนที่จะทำภาคต่อของหนังเรื่องกูนีสนะครับที่เล่าเรื่องราวการผจญภัยของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับที่ได้ร่วมมือกันปกป้องบ้านจากการถูกยึดของตัวร้ายในเรื่องก่อนที่เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ครับจะค้นพบขุมทรัพย์ใต้ดินและต้องต่อกรกับเหล่าร้ายโดยหนังที่เข้าฉายในปี 1985 เรื่องนี้ครับกลายเป็นหนังขวัญใจแฟนๆมาอย่างยาวนานล่าสุดกับผู้กำกับรุ่นใหญ่วัย 73 ปีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงมากๆที่จะมีการสร้างภาคต่อของหนังเรื่องกูนีสครับที่ได้มีการพูดคุยกับริชาร์ด ดอนเนอร์และก็คริส โคลัมบัสนะครับที่รับหน้าที่กำกับและเขียนบทหนังภาคแรกส่วนเรื่องราวหรือว่า story ของหนังครับเป็นไอเดียการสร้างสรรค์ของสตีเวน สปิลเบิร์กเองนั่นเอง
นอกจากนี้ครับก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าทีมนักแสดงจากภาคแรกไม่ว่าจะเป็น ชอนแอสตินนะจอชโบรเลนโคลีเฟลแมนเจฟโคเฮนแล้วก็มาธาพลิมตันเนี่ยก็จะกลับมาสวมบทเดิมนะครับโดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการวิดีโอคอลทีมนักแสดงของหนังเรื่องนี้เนี่ยซึ่งเป็นการ reunion ครั้งแรกในรอบ 30 ปีนะครับ ส่วนในตอนนี้ครับภาคต่อของ The Goonies ก็ยังเป็นเพียงแค่โปรเจกต์เท่านั้นนะผู้กำกับพ่อมดก็เผยว่าจะออกมาอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์นี้อีกครั้งเมื่อมีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
เออ
นะฮะ1985 มันก็เกือบจะ 35 ปีที่แล้วตอนนี้เขาน่าจะ40 กว่าๆกัน
ครับผม เมื่อกี้เห็นแล้วแต่ละคนคือ
โตแล้วโตแล้ว
<laughs> เรียกว่าผู้ใหญ่เลยดีกว่านะครับผม
ใช่ ต้องรอดูว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่แบบออกมาจริงๆหรือเปล่านะครับ
ครับ
มาที่เรื่องราวการเสียชีวิตของศิลปินอาวุโสนักแต่งเพลงท่านนี้นะครับบิลวิเทอร์สนะเราเคยนำเสนอข่าวการเสียชีวิตเขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็ล่าสุดนะทางการนะทางเจ้าหน้าที่ครับก็มีการเปิดเผยผลชันสูตรศพครับ ศิลปินเพลงโซลอาวุโสครับบิลวิเทอร์สเสียชีวิตลงในวัย 81 ปีด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาครับล่าสุดทางสำนักข่าว TMZ ได้นำเอกสารที่เผยผลการชันสูตรศพอย่างเป็นทางการนะของบิล ออกมานะซึ่งผลการชันสูตรระบุครับว่าศิลปินเพลงโซลผู้ล่วงลับเสียชีวิตจากภาวะหัวใจเต้นช้าผสมกับอัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะนอกจากนี้ก็ยังมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังซึ่งเกิดจากปอดได้รับความเสียหายมานานซึ่งผู้ป่วยโรคนี้ก็จะมีอาการของโรคถุงลมโป่งพองและหลอดลมอักเสบรวมด้วยครับ
จากอาการป่วยทั้งหมดดังกล่าวนะครับล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่ออัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติครับซึ่งนำมาซึ่งการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของบิลวิสเนอร์นะครับซึ่งในที่สุดส่วนใบมรณบัตรก็ได้ระบุว่าบิลเนี่ยได้เสียชีวิตลงในเวลา 10:44 น.ครับที่โรงพยาบาล Providence Cedar Sinai Tanzania Medical Center ครับส่วนศพของบิลครับได้ถูกฝังที่สุสาน Forest Lawn Memorial Park ในนครลอสแองเจลิสครับเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าพบเรื่องราวเห็นเขาบอกว่าจะมีการถ่ายทำหนังได้แล้วตอนนี้งานนี้คนบันเทิงจะว่าอย่างไรบ้างนะครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับเห็นเขาบอกว่าจะมีการให้กองถ่ายเนี่ยกลับมาถ่ายทำได้แล้วโดยที่ให้คนอยู่ไม่เกินประมาณสัก50คนงานนี้ครับเหล่าคนบันเทิงจะรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ครับ
หลังจากที่สถานการณ์โรคโควิด -19 ครับที่ส่งผลกระทบเป็นอย่างมากกับวงการบันเทิงไทยนะครับทำให้ทุกกองละครเป็นอันต้องหยุดครับล่าสุดก็มีการประกาศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เสนอแนวทางเตรียมความพร้อมให้กองละครกองหนังเนี่ยถ่ายทำได้แต่มีข้อจำกัดก็คือจำนวนคนไม่เกิน 50 คนต่อกองถ่ายครับไม่ให้ถ่ายทำฉากที่ต้องใกล้ชิดกันเช่นฉากบู๊หรือว่าฉากกอดจูบใกล้ชิดซึ่งหากมีมาตรการแบบนี้เกิดขึ้นเป็นอย่างทางการแล้วเหล่านักแสดงและผู้กำกับจะคิดเห็นอย่างไรบ้าง ทางด้านของคุณทรายเจริญปุระนะครับในฐานะนักแสดงที่ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่หนึ่งเรื่องก็เผยว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่กังวลว่าด้วยความที่ละครเป็นแนวดราม่าต้องมีฉากร้องไห้มันก็มีสารคัดหลั่งต่างๆด้วยไหนจะเวลาเคอร์ฟิวก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันแต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือหากมีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการครับ
จริงๆอ่ะเราตัวเราไม่ได้ติดอะไรหรอกที่จะต้องทำงานเพราะว่าเรากับทีมงานอ่ะมันไม่ได้ต้องชิดกันมากไอ้ที่ยากนี่ก็คือส่วนใหญ่อ่ะละครที่เล่นเป็นละครดราม่า
อืม อืม
เราต้องร้องไห้โอบกอดกันอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปด้วยสารคัดหลั่งต่างๆคือต่างก็จะไม่สบายใจกันเองหรือเปล่าแต่ว่าก็อาจจะพิจารณาถ่ายเป็นฉากอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะแบบที่ไม่ได้ต้องแบบว่าใกล้ชิดมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม ค่ะ
ไปได้คือตัวนายไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่า
อืม
ก็จากที่ปกตินั่งรถกองก็โอเคอาจจะต้องขับรถไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อลดการแบบสัมผัสแต่ว่าก็ถือว่าเข้าใจได้
ค่ะ
ทางด้านผู้จัดพี่ก้องปิยะนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าเจ้าตัวก็พร้อมน้อมรับกับมาตรการนี้นะเพราะว่าเป็นเรื่องของสังคมส่วนรวมแต่เรื่องของการถ่ายทำเนี่ยก็ต้องดูว่าถ่ายซีนไหนฉากไหนบ้างนะครับ
มันก็ต้องดูในระบบของจีนต่างๆนะคะว่าในแต่ละชิ้นที่เราถ่ายทำเราจะเลือกมาได้ไหมว่าละครเราสามารถที่จะถ่ายทำละครจีนได้บ้างที่มันอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ทำให้แต่ในส่วนของจำนวนของ50คนเนี่ยมันก็หมิ่นเหม่นะเพราะบางกองก็เป็นกองใหญ่ก็จะมีคนที่มากกว่า50คนเลยนะคะเพราะจริงก็ต้องพยายามกระชับหน้าที่ให้น้อยที่สุดถ้าเกิดทุกคนคิดว่า
อืม อืม
อันไหนที่เหมาะสมถ้าเกิดท่านกรรมการหรือท่านทูตอันไหนที่ว่าเหมาะสมอันนั้นมาเหมาะอันนั้นมาก่อนเพราะว่าเราก็ทำตามนโยบายที่ให้มามันคือสังคมส่วนรวมนะคะว่าทุกคนจะได้ปลอดภัยจากโรคร้ายนี้พร้อมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ต้องดูว่าการถ่ายทำเนี่ยมีฉากไหนที่บอกว่าต้องไม่ใกล้ชิดกันมากเกินไปเนาะ
ฉากใหญ่ๆรวมๆคนเยอะๆอาจจะต้องพักไว้ก่อนแล้วก็ต้องเหมือนเป็นการจำกัดทีมงานด้วยนะครับ
อืมใช่ ครับ ใช่
มาที่เก้า สุภัสสรากันหน่อยนะไปอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้เธอกันนะหลังจากที่เพื่อนๆก็รวมตัวกันมาเซอร์ไพรส์ให้เธอที่บ้านนะครับแต่ก็ไม่วายโดนดราม่าครับ วันเกิดอายุครบ 25 ปีของเก้า สุภัสสราครับเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมาก็ทำเธอยิ้มแก้มปริเลยครับเมื่อเพื่อนๆยกแก๊งมาเซอร์ไพรส์วันเกิดถึงที่บ้านหอบทั้งของขวัญและเค้กก้อนโตมาให้เธอนะครับโดยที่เก้าก็มีการโพสต์ภาพร่วมกับเพื่อนๆและหวานใจพร้อมข้อความว่าขอบคุณทุกคนมากนะคะดีใจมากไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแผนทุกคนสำเร็จนะขอบคุณที่อุตส่าห์มาหาเสียเวลาฝ่าฝนตกรอกันหน้าบ้านจนครบทุกคนนี่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะดีใจมากๆวันนี้มีความสุขมากเลยค่ะที่เพื่อนมาหารักทุกคนมากๆนะพรที่ขอก็คืออยากจะมีทุกๆคนในชีวิตตลอดไปก็ขอขอบคุณทุกความอวยพรของทุกคนนะคะเก้าพยายามไล่อ่านอยู่ขอบคุณที่อยู่ข้างกันเป็นกำลังใจดีๆให้เก้าได้ทำงานพัฒนาตัวเองและใช้ชีวิตต่ออย่างมีความสุขขอให้พรที่ทุกคนส่งมาให้เก้าและพลังงานดีๆถึงทุกคนด้วยเช่นกันค่ะ
อืม สุดท้ายก็คือในวัย 25 ปีของหนู หนูยังนั่งรดน้ำต้นไม้ในแอปอยู่เลยค่ะ ความต๊องก็ยังไม่เปลี่ยน แต่จะพัฒนาตัวเองเป็นก้าวในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานทุกวันนี้ค่ะ ฮึบฮึบแต่ในเรื่องที่น่ายินดีก็มีดราม่านะครับให้เธอปวดหัวเมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์ท้วงเป็นจำนวนมากนะฮะว่าตอนนี้ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เขารณรงค์ไม่ให้รวมตัว แต่ทำไมเพื่อนๆกับก้าวเนี่ยถึงมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้
เรื่องดราม่าไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะก็ Happy Birthday ย้อนหลัง
ครับผม
นะครับมีความสุขมากๆครับ
ถูกต้องครับ <laughs> no comment แล้วกันนะครับผมมาที่ทางด้านของนักร้องสาวฮะอย่างอูทาดะ
ครับผม
ฮิคารุครับเห็นว่าเธอจะมีการไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ครับช่วงเวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มเพื่อตอบคำถามแฟนๆเลยครับ อูทาดะ ฮิคารุครับได้วางแผนทำโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า As Utada Paisen Home Quarantine Edition นะครับซึ่งเป็นการเปิดเพลงและตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้แบบสดๆครับในทุกคืนวันอาทิตย์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งโปรเจกต์นี้ครับอูทาดะ ฮิคารุก็เตรียมจัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างความผ่อนคลายให้กับแฟนเพลงของเธอในระหว่างที่ทุกคนกำลังอยู่ในช่วงกักตัวครับ อูทาดะ ฮิคารุครับกำลังจะปล่อยดิจิตอลซิงเกิลครับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Time นะครับในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้ และอีกเพลงหนึ่งครับที่จะเปิดตัวในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ก็คือเพลง Danimo ไอวันไหนนั่นเองครับ
ส่วนการทำนะครับ live broadcast ของเธอเนี่ยจะเป็นการไลฟ์ผ่านทาง Instagram นะครับโดยอูทาดะ ฮิคารุก็บอกว่าก็จะตอบทุกคำถามที่แฟนเพลงอยากรู้ส่วนระยะเวลาการไลฟ์ของเธออยู่ระหว่างเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มในทุกคืนวันอาทิตย์ตลอดเดือนพฤษภาคมนะครับส่วนในตอนนี้เนี่ยแฟนๆเพลงของเธอนะก็สามารถรับชม PV เพลง Forevermore Hatsukoi และอนาตะได้แล้วผ่านทาง Channel YouTube อย่างเป็นทางการของเธอครับ
แฟนๆของเธอก็ช่วงพฤษภาคมนี้นะครับก็ไปดูไลฟ์ของเธอได้นะใน Instagram ของเธอนะครับ
ใช่ นะครับในช่วงนี้ก็ทราบกันดีนะว่ากิจกรรมต่างๆที่ต้องมีการรวมตัวกันของคนจำนวนมาก
ครับ
ช่วงนี้ต้องงดกันไปก่อนนะครับเลยทำให้ทางที่สหรัฐอเมริกานะครับกับการทำพิธีจบการศึกษาของนักศึกษาที่จบกันในปีนี้เนี่ยต้องงดกันไปแต่ล่าสุดนะครับออปราห์วินฟรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นแม่งานจัดงานจบการศึกษาแบบออนไลน์ครับ ออปราห์วินฟรีครับก็รับหน้าที่เป็นแม่งานในการกล่าวสุนทรพจน์ในวันจบการศึกษาของบัณฑิตคลาส 2020 นะทั่วสหรัฐอเมริกาส่วนคนดังที่จะมาร่วมพูดในวันจบการศึกษาด้วยเนี่ยก็มีอาทิ นักยิมนาสติกหญิงนะครับซิโมนไบลส์ มีอควาฟิน่าที่เป็นนักแสดงนะครับเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ไมลี่ไซรัสและเหล่าซุปตาอีกหลายคนสืบเนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ครับทำให้บัณฑิตที่จบการศึกษาไม่สามารถมาร่วมงานจบการศึกษาได้เพราะมีคำสั่งงดจัดพิธีจบการศึกษาทั่วสหรัฐอเมริกาเนื่องจากนโยบาย Social Distancing ครับส่งผลให้ออปราห์วินฟรีจะทำหน้าที่กล่าวสุนทรพจน์แบบออนไลน์ให้กับบัณฑิตที่จบการศึกษาในปีนี้ครับ
โดยงานครับจะจัดขึ้นในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ซึ่งจะใช้เวลาในการจัดงานเนี่ยนานหลายชั่วโมงครับ รวมถึงจะมีการโชว์จากศิลปินหลายคน รวมถึงมาริสลัสที่จะขึ้นมาร้องเพลงฮิตของเธออย่าง The Climb ด้วยนะครับ ส่วนงาน The Graduation 2020 ครับก็สามารถรับชมผ่านทาง Facebook Watch ได้นะครับ
เป็นช่วงที่ทุกคนต้องปรับตัวนะครับ
ใช่ครับก็มีการทำออนไลน์กันมากขึ้น มาอีกที่หนึ่งกิจกรรมที่ต้องทำออนไลน์เช่นเดียวกันเทศกาลหนังนะหลายๆอย่างเลยเรียกว่าทั่วโลกเลยฮะเห็นว่าจะมีการจัดทำแบบออนไลน์แทนเลยครับ
ครับ
เทศกาลหนังภาพยนตร์ระดับแถวหน้าของโลกครับ อย่างเบอร์ลิน คานส์ เวนิส ซันแดนซ์ โตลอนโต ทริเบกาฟิล์มเฟสติวัล แล้วก็อีกหลายเทศกาลหนังฮะรวมๆกันแล้วมากกว่า 20 เทศกาลครับ ได้มีข้อตกลงร่วมกันในการเตรียมนำภาพยนตร์ที่เข้าฉายในเทศกาลมาฉายให้ผู้ชมได้รับชมผ่านทาง YouTube ครับ ซึ่งเนื่องจากในปีนี้เทศกาลหนังระดับโลกไม่สามารถจัดได้อันเนื่องมาจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 We Are One Global Film Festival ครับจะจัดขึ้นเป็นเวลา 10 วันด้วยกัน โดยจะเริ่มต้นวันแรกในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ โดยผู้ที่จะมาดูแลการฉายหนังแบบสตรีมมิ่งก็จะเป็นผู้จัดงานเทศกาลหนังระดับแถวหน้าของโลกเลยครับ
โดยเทศกาลหนังแบบออนไลน์นะครับก็จะมีการสตรีมมิ่งฉายหนังใหม่จากผู้กำกับระดับโลกหนังสารคดีหนังเพลงหนังตลกรวมถึงการพูดคุยกันระหว่างคนทำหนังและการพูดถึงหนังที่โดดเด่นที่จะนำมาฉายในเทศกาลนี้ด้วยครับโดยเทศกาลหนังออนไลน์ในลักษณะนี้เนี่ยไม่เคยมีการจัดขึ้นมาก่อนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะจะเปิดโอกาสให้คนรักหนังสามารถรับชมหนังเทศกาลดีๆได้โดยที่ไม่ต้องออกไปจากบ้านครับ
ก็ถือเป็นสิ่งดีๆที่หลายๆคนทางบ้านเนี่ยได้รับชมได้แบบออนไลน์เนาะไม่ต้องออกไปไหนเลย
ใช่ ทุกๆวงการเลยนะเห็นก่อนหน้านี้ก็มีบรอดเวย์ก็เหมือนเป็นการแสดงนำการแสดงมาลงสตรีมมิ่งด้วยของเมืองไทยก็กำลังจะมีด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ อืม ครับ
ติดตามกันได้นะครับนั่นคือทั้งหมดของช่วงนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องทางการติดต่อของรายการนะครับ
ครับผม
Facebook Fan Page True Insight HD ครับรวมทั้ง YouTube Channel True Visions Official ครับ
แนะนำติดชมรายการทางอีเมลด้านล่างนี้นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันดีๆที่ต้องดาวน์โหลดเลยอย่าง True ID ครับแอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษครับ
ครับวันนี้กฤษโบ๊ทและทีมงานลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ